สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ เราก็มีข่าวดีที่จะมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะได้มีการแก้กฎหมายออกมาเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการประกันบำนาญครบ หกสิบ เดือนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆกับผู้ประกันตนแล้วก็ทายาทในกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตนะคะ เนื่องจากว่าจากเดิมระเบียบเก่าเนี่ยสมมุติว่าถ้าเรารับบำนาญแล้วเราเสียชีวิตภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน ทายาทจะได้รับต่อไปอีก สิบ เดือนเท่านั้นนั่นก็คือหมายถึงว่าใครที่เสียชีวิตในเดือนที่หนึ่งและสองก็จะขาดทุนนะคะ เพราะว่าจะได้รับเพิ่มไปอีกแค่ แปด เดือนเท่านั้น แต่ตอนนี้เนี่ยกฎหมายใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เลยมีการประกันบำนาญชราภาพให้ได้รับอยู่ที่ หกสิบ เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้รับบำนาญเสียชีวิตภายในเดือนที่หนึ่งหรือเดือนที่สองทายาทก็จะได้รับต่อไปอีก ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เดือนเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับ ผู้ประกันตนแล้วก็ทายาทมากๆ เนื่องจากว่าถึงแม้ว่าผู้ประกันตนจะเสียชีวิตไปแต่ทายาทก็จะได้รับเงินตรงนี้ยาวๆต่อไปจนถึง หกสิบ เดือนเลยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เสียชีวิตอยู่จนรับบำนาญครบ หกสิบ เดือนไปแล้วสามารถได้รับต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ คือถ้า หกสิบ เดือนแล้วเรายังไม่เสียชีวิตเราก็รับเท่าเดิมต่อไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นผลประโยชน์ให้กับกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมนั่นเองนะคะ สำหรับข่าวนี้จึงรีบนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบก่อน เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะยังไม่รู้ว่ากฎหมายใหม่เขามีการประกันบำนาญหกสิบ เดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนประเด็นในเรื่องของการขอกู้ขอคืนแล้วก็ขอเลือกหรือว่ากฎหมายเงินชราภาพสามขอตอนนี้อย่างที่บอกนะคะออกมาเป็นเพียงแค่การอนุมัติแต่เขายังไม่มีการแก้กฎหมาย ซึ่งจะต้องใช้เวลาระหว่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ยังไม่สามารถไปทำการขอกู้ขอคืนหรือว่าขอเลือกได้เท่านั้นเอง แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่อยากจะมาแจ้งก็คือบางคนเข้าใจผิด คิดว่าทำไมเราถึงกู้เงินตัวเองไม่ได้จริงๆแล้วตรงนี้ไม่ใช่เรากู้เงินตัวเองนะคะ เราจะเอาเงินตรงนี้แค่ไปค้ำประกันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล หลายคนกังวลว่าถ้าเกิดว่าเราติดแบ็คลิสต์เราจะไม่สามารถกู้เงินจากสถาบันการเงินได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ การขอกู้ในทางกฎหมายเขาจะเรียกกันว่าขอค้ำนั่นเอง ไม่เกี่ยวกับเรื่องการติดแบ็คลิสต์ เพราะฉะนั้นก็คือ สามารถกู้ได้ ส่วนเรื่องการขอคืนนะคะ ก็เป็นไปตามที่น้อยเคยแจ้งไว้ทุกคลิปก็คือ ถ้าแก้กฎหมายแล้วสิทธิ์ตามประกาศของกฎกระทรวงแต่ละช่วงเวลาก็คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ ว่าช่วงไหนเกิดวิกฤตทางประกันสังคมเขาก็จะออกมาประกาศว่าจังหวัดไหนที่จะมีสิทธิ์ได้รับการขอคืนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารจากทางประกันสังคมที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ส่วนมติครม.เมื่อวานนี้นะคะ ที่หลายๆคนรอคอยอยู่ว่าประชุมครม.เมื่อวานนี้จะมีอะไรใหม่ๆออกมามีความคืบหน้าอะไรไหมนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่ดูแล้วพอที่จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีประโยชน์ของเมื่อวานก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละ ห้า บาทนาน สอง เดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการเปิดเผยผลประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ว่ามีการเห็นชอบปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละ ห้า บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกห้า เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนและภาคธุรกิจในช่วงที่ระดับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นในปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะ ที่ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ส่วนเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสห้าที่หลายๆคนรอคอยอยู่นะคะ ว่าตกลงแล้วจะมีไหม ตรงนี้ทางด้านของนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการเปิดเผยว่าจะมีการดำเนินโครงการคนละครึ่งเฟสห้าต่อหรือไม่นั้น ตอนนี้ขอพิจารณาระดับการบริโภคของประชาชนด้วย ขณะที่พรก.กู้เงินเพิ่มเติม ห้าแสนล้านบาท มีวงเงินเหลืออยู่ สี่จุดแปด หมื่นล้านบาท ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกลั่นกรอง ใช้จ่ายเงินกู้เป็นผู้ดูแลนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรอความคืบหน้าก่อน ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็ยังไม่ได้มีการนำเข้าครม.แต่อย่างใดนะคะ และสำหรับเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งแต่เพียงเท่านี้ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ